ก็ต้องขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะชั่วโมงเรานะครับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่อัปเดตนะครับผมซีซั่น 2.5 นะครับของ Marvel Rivals ก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าซีซั่นนี้นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะที่เปิดตัวมาในวันนี้เลยนะครับวันที่ 30 นะฮะเดือน 5 นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันในวิดีโอกันเลยครับผม ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ การเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้ 500 และดิชนั้นต้องใช้เงินถึง 170 บาท แต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่ 134 บาทเท่านั้น ถูกกว่าถึง 20% รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย หาง่ายสุดๆ โอ้โห ทั้งถูกและดีขนาดนี้ ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับ เจอกันผมไปใช้ก่อนละ โอเคครับผมนี่เราก็มาอยู่ที่หน้าเมนูกันแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่าอัปเดตตอนนี้นะครับมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของกิจกรรมกันก่อนนะครับทางฝั่งของ Combat Chest นะครับผมซึ่ง Combat Chest เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด 42 วันนะครับผมก็น่าจะจบซีซั่นนี้พอดีป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับซึ่งฝั่งของ Combat Chest นะครับผมจะเป็นเหมือนกับทางฝั่งของ Battle Pass Mini นะครับผมซึ่งรางวัลเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของ 3 skin นี้นะครับก็จะมี Fantastic นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ Magneto นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ Skin Storm นะซึ่งก็มีราคานะครับผมไม่ได้แพงเลยนะครับผมราคาเพียงแค่ 690 เหรียญทองนะครับซึ่งผมก็ซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าเก็บไว้อยู่นะฮะซึ่งไอ้690 เนี่ยนะครับถ้าเราซื้อผ่านร้านขั้นเทพนะครับผมจะราคาประมาณแค่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ290นะครับประมาณ 300 บาทนะครับผมก็จะได้ประมาณ 1,000 เลดิชนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อนะครับผมทางฝั่งของ Combat Chest ได้นะครับผมตอนแรกที่ผมพูดถึงคลิปนั้นนะผมก็ลืมไปว่า ครึ่งซีซั่นนะครับมันไม่มี Bundle Pass นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เขานะครับผมแพ็ค3 skin สวยๆนะ มาแบบรวมกันผมว่าเนี่ย skin Storm มันก็สวยนะครับผมแล้วก็เนี่ยมันก็มีแบบสกง skin นะครับมี MVP อย่างนี้นะครับผม เป็น3 skin นะครับที่แพ็คมานะครับในราคาแค่200กว่าบาทเนี่ยผมว่าคุ้มนะครับส่วนตัวผมว่าคุ้มมากนะครับผม ซึ่งใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็แล้วแต่คนนะส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มนะครับได้3 skin นี้มานะครับผมแล้วก็ Magneto นะครับที่เป็น Legendary อันนี้นะครับสำหรับทางฝั่งของ Combat Chest นะครับผมก็ตัดสินใจกันได้นะฮะก็จริงๆถ้ายังไม่เติมก็เล่นไปได้ก่อนเนี่ยผมก็เล่นไปสักพักแล้วนะครับก็ได้มา4เลเวลนะครับการเก็บเลเวลก็คล้ายกับ Battle Pass นะคือยิ่งเล่นมันยิ่งได้นะครับผม โอเคครับแล้วก็อีเวนต์ของซีซั่นนี้นะครับก็จะเหมือนกับทางฝั่งของครึ่งแรกนะครับของอีเวนต์ในซีซั่นนี้นะครับก็คือเล่นตาม quest ไปนะครับซึ่งอาทิตย์แรกนะฮะก็จะออกมาเป็น quest ตามนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะฮะมีการค้างเล็กน้อยนะครับผมกดเข้าไปนะครับก็จะเป็น quest ตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะ ไปดูได้นะครับในหน้า quest นะฮะเกมผมกระตุกเลยนะครับผมดูหน้า quest นี้นะครับผมจะมีให้ดูนะครับว่ามี quest อะไรต้องทำบ้างนะครับผม complete 8 แมตช์นะครับผมแล้วก็deal 1,000 damage เอ้ย10,000 damage นะครับด้วย Iron Man นะครับผมเก็บกล่องเลือดนะฮะเล่นด้วย Ultron นะครับผมเล่นด่านใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะมาดูกันได้นะซึ่งก็เมื่อทำครบ 4 สัปดาห์นะครับก็จะได้ skin Hawkeye อันนี้ไปฟรีๆเลยนะครับซึ่งเป็น skin ที่โคตรเท่นะครับผมเป็น skin ฟรีที่สวยมากนะครับ โอเคนะครับเราก็ของใหม่อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทางฝั่งของ skin นะที่มาใหม่นะครับก็จะเป็น skin Ultron นะครับผมแล้วก็ skin Groot นะที่เราได้พูดถึงไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนทางฝั่งของแน่นอนครับทางฝั่งของ gameplay นะครับเราสามารถที่จะเลือกโหมดอันนี้ได้นะครับผมก็จะเป็น Quick Play นะฮะที่จะเล่นเป็นด่านอาราโก้ตลอดเวลานะครับผมเพื่อที่จะทำ quest ง่ายๆนั่นเองนะครับสำหรับ Quick Play นะฮะผม โอเคนะครับผมแล้วก็ผมขอดู rank หน่อยนะฮะ rank นะครับอาทิตย์นี้นี่ครับ rank นะฮะจะได้เป็น Golden Ultron นะครับจะเป็น Ultron ทองนะซึ่งก็ยังไม่มีออกมาให้เห็นนะครับผมว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะทางฝั่งของ Ultron ทองอันนี้นะครับผมก็เป็น skin ที่เป็นของรางวัลนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะที่ใครเล่น rank นะครับถึง rank Gold rank Gold rank Gold นะครับจะได้ skin Ultron นี้ไปฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับเราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าง Ultron นั่นเองนะครับผม สุดเท่เลยนะครับสำหรับตัว Ultron นะครับก็อย่างที่คนรู้นะครับผมเป็นตัวละคร support นะที่ เพิ่งจะมาใหม่นะครับผมเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ Ultron ตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวละครที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวละครที่ผมจะมาพูดถึงนะครับแล้วก็เล่นกันให้ดูนะฮะในวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคครับซึ่งก็เป็นตัวละคร Ultron นะครับผมที่ เข้ามาในเกมตอนนี้โอเคนะครับผมเรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของ Ultron นะครับที่ เพิ่งเข้ามานะครับผมตามนี้เลยครับเราดูในเกมกันนะครับผม โอ้เสียงดังเอาเรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวผมว่าไปดูใน Practice Lane ดีกว่านะครับผมโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันบ้างนะครับว่า Ultron ในเกมนะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูไล่ๆดู skill กันเลยนะครับผมลิ้นพันหมดแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอปรับ setting ให้มันเป็น no cooldown ก่อนโอเคครับ skill แรกนะครับผมก็คือการโจมตีธรรมดาของอัลตรอนนะครับผมคือการกดคลิกซ้ายนะครับจะเป็นการยิง beam นะฮะแบบนี้ อันนี้ผมกดทีเดียวนะครับกดทีเดียวนะจะชาร์จแล้วก็ยิงออกไปนะครับซึ่ง damage เนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับโดยการแบบระเบิดเห็นไหม เนี่ยครับจังหวะเสียงตึ้มเนี่ยมันจะแรงมากนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ Storm นี่เลือด250นะครับผมประมาณ2ทีเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับอัลตรอนนะครับเป็นตัวละครที่ damage แรงมากนะครับผม แล้วก็ damage fall off ไม่น่าเกลียดเลยนะครับเนี่ยตัวละครตรงนู้นใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ก็ยังแรงอยู่นะครับผมต่อให้มันไกลขนาดนี้นะครับผมแล้วก็อัลตรอนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ระยะยิงไม่จำกัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยนะครับผมคือเราสามารถยิงจากตรงไหนก็ได้นะถ้าเราเห็นนะครับยิงโดนยังไงก็คือโดนนะครับ damage fall off นะครับแต่ว่าก็ off ไม่ได้หนักมากนะครับยังแรงอยู่นะครับผม โอเคครับ อันนี้คือ skill การโจมตีนะครับผม แล้วก็ skill ต่อไปนะครับเป็น skill E นะครับผม skill E นะครับผมเป็น skill heal นะครับผมอย่างที่เห็นนะเป็นการปล่อยโดรนออกไปนะครับ heal ศัตรู heal เพื่อนตัวทีฮะ heal เพื่อนนะครับผมรวมถึง heal ตัวเองด้วยนะ ถ้าอยู่ในวงนะครับผมจะเห็นว่า heal เนี่ย มัน heal ไม่แรงเลยนะครับผมเห็นไหมแทบจะแบบทน damage ของ bot ตัวนี้ไม่ไหวเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของ Ultron นะที่รับ damage มานะครับผมฉะนั้นเนี่ยการ heal ของ Ultron เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบสิ่งที่เป็น main หลักของเขาเท่าไหร่นะครับ main หลักของ Ultron เนี่ยคือการช่วยเพื่อนทำ damage นะครับผมซึ่ง damage ที่ทำเนี่ยแรงมากนะเห็นไหม โคตรแรงนะครับผมถ้าเรายิงแม่นๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบเป็น DPS ตัวหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับ Ultron นะ skill ต่อไปนะครับเป็น skill คลิกขวานะครับผมอธิบายง่ายๆคือกดปุ๊บมันจะให้โล่รอบตัวแบบนี้เลยนะครับผมให้เลือดให้โล่เพื่อนเนี่ย75นะครับผมทำให้เพื่อนเนี่ยตายยากมากขึ้นเองนะครับในจังหวะ fight นะเหมือนกับว่าเป็นแบบ heal แบบทันทีขึ้นมา 75 แบบนี้นะครับผมก็เท่านั้นเลยครับให้โล่นะแต่ว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมันนะครับมันสามารถที่จะให้โล่จากไหนก็ได้นะถ้าเขาแบบมีโล่อยู่มีแบบมีโดรนอยู่นะครับเพราะว่าการให้โล่เนี่ยมันจะปล่อยรอบๆโดรนด้วยนะครับแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนที่อยู่รอบโดรนนะครับก็จะได้โล่ด้วยเช่นกันนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับทางฝั่งของคลิกขวานะครับ โอเคครับต่อไปก็ skill shift นะครับเป็น skill เคลื่อนที่นะครับเท่านี้เลยนะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะครับกดปุ๊บจะ dash 1ทีนะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ8วินาทีนะครับผมเท่านี้เลยไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่านี้แล้วนะครับโอเคโอ้โหก็จะเก็บโดรนได้นะครับผมโอเคต่อไปนะครับเป็น team up นะครับผมเมื่อกดนะเอาตอนจะเปิดโหมดใหม่ขึ้นมานะครับจะทำให้การยิงนะครับเป็นการทำ damage กับศัตรูแล้วก็ heal เพื่อนนะครับแล้วก็ทะลุด้วยนะครับทะลุทะลวงแบบนี้ นะครับผม ซึ่งระยะเนี่ยก็ไกลนะครับไกลเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมระยะแบบสุดขอบโลกเหมือนกันนะครับสำหรับ Ultron นะครับอันนี้เนี่ยเป็น skill ที่ผมว่ามันเหมือนกับมันเหมือนกับการยิงปกติของเจฟเลยนะครับผม <laughs> ผมรู้สึกว่าการยิงอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับการยิงปกติของเจฟเลยนะครับผมก็เป็น team up ที่น่าสนใจดีนะครับผมไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากนะแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ทำให้ Ultron สามารถ heal ได้นะครับผมจากแค่แบบปักโดรนอย่างเดียวนะครับสามารถที่จะยิงอันนี้นะครับเพื่อที่จะแบบ heal เพื่อนได้ด้วยนะครับผมก็ทำให้ Ultron heal ดีขึ้นนะครับสำหรับ team up นี้นะครับผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมจุดหลักนะของ Ultron นะครับก็คือการเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็คือการ ทำ damage อยู่ดีนะครับผมเพราะว่าการ heal ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบอ่อนแอเลยนะครับสำหรับ Ultron นะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของเขาจริงๆก็คือการทำ damage นั่นเองนะครับผม โอเคต่อไปครับมาดู ultimate กันนะครับ ultimate นะครับผมจะเป็นการยิงปืนใหญ่นะครับผมนะเป็นการเรียก Ultron ลูกน้องออกมานะครับแล้วก็ยิงปืนใหญ่นะครับเพื่อที่จะทำ damage ศัตรูนะครับพร้อมกับ heal เพื่อนนะครับแบบนี้นะ แบบนี้นะครับผม ซึ่ง damage เนี่ยมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ ulti มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมบางคนเนี่ยแซวเลยว่ามันเหมือนกับว่าเป็นโลกิเป็น ulti เนี่ยเหมือนกับว่าโลกิที่แบบยิงรัวเฉยๆนะครับผมซึ่งผมก็เข้าใจได้นะมันเหมือนกับว่ามันเหมือนการฮิวของโลกิจริงๆครับ นะเป็นโลกิที่แบบฮิวแรงเฉยๆนะครับผม ทำ damage เนี่ยก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมฮิวก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับสำหรับเนี่ยผมว่า ulti เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่รู้สิผมว่ามันทำได้ดีกว่านี้นะครับผมถ้าเขาอยากจะทำเนอะนะครับอาจจะ buff ได้อีกนะสำหรับทางฝั่งของอัลตรอนผมว่าตอนนี้มันทำหน้าที่ support ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับสำหรับอัลตรอนนะ โอเคครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตัวละครอัลตรอนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมจริงกันเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมไปลุยกันเลยครับ โอ้โหโอเคครับทุกคนมาผมได้เล่นสักทีนะทุกคนหลังจากที่แบบผมพยายามกดมาหลายเกมมากนะครับในที่สุดผมก็ได้เล่นอัลตรอนแล้วนะครับผมจริงๆผมแบบว่าพยายามแบบกดอัลตรอนให้ได้ตลอดเลยนะแต่ว่าแบบผมพลาดนะครับผม โอเคนะฮะมาได้เล่นสักทีนะครับสำหรับอัลตรอนนะครับในเกมนี้นะฮะแล้วก็ทีมเราไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่ DPS นะฮะ อะไรกันครับเนี่ย โอเค เราได้ฝั่งบุกนะครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็นด่านใหม่ด้วยนะครับอันนี้เป็นด่านใหม่ด้วยนะครับ
Get ready.
นะฮะ โอเคมาครับ โอ้กระตุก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 เอาโล่เอาอันนี้ไว้ให้นั่นก่อนนะครับ ว่าผมคิดว่าน่าจะหลอดเลยนะครับเราต้องโฟกัสเน้นในการยิงศัตรูเลยนะครับเวลาได้เอาตอนนะทุกคน โอ้เราก็ยิงสู้เลยฮะ โอ้ยิงไม่โดนดอกท้ายนะครับเมื่อกี้ โอ้ยไม่โดนนะครับผมหมดเสียดายฮะ โอเคครับผม โอ้ยยิงยากเหมือนกันนะทุกคน ต้องแม่นอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายนะครับทุกคน
Almost there. Don't turn back now.
โอเคเราให้ฮิวกองหลังก่อนนะทุกคน ไอ้แมนทางขวานะ โอ้เสียง
Every little bit helps.
โอ้ยเสียงไปแล้วมั้งนะเสียงไปแล้วมั้งนะเสียง โอเคให้โล่นะครับ
Frank, remember, old soldiers never die.
Fuck ตึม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 โอ้โหโคตรเบาเลยโอ้โหได้ครับได้ครับ โอเคคลิกขวาให้โล่ครับ โหเพื่อนตายนะฮะ เมื่อกี้เราเก็บได้คนสองคนแล้วนะแต่ไม่ work นะครับไม่ตายนะครับ โอ้ชิบหายแล้วนะครับชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ เออตายจนได้นะครับ speed boost หมดนะฮะ มันต้องแบบคอยหันไปมองเพื่อนแต่ว่าการเล่นมันคือมันต้องแบบเน้นแบบแปะฮิวที่เพื่อนนะฮะแล้วก็ทำ damage ให้ได้นะครับผม แต่ว่าการยิงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยิงยากนึงนะถ้าคุณแบบไม่ tracking เก่งๆนะครับ ก็น่าสนใจดีครับ
Pep in my step. You were scum to me for healing, friend. Sure those are bad guys.
อุ้ยสวยพัดมากครับ โอ้ยสวยโอเค
Checkpoint. Keep up the momentum.
โอเคโหผมโลกจัดเลยนะฮะ โอเคครับดันได้อยู่นะเราได้5ตัวนะครับถือว่าทำได้ไม่แย่นะทุกคน
There you are. No escaping us now.
โอเคครับมาลุยต่อนะฮะลุยต่อสำหรับตอนนี้นะครับ ร้อยแมนเข้าไป โอเค โอเคครับลงก่อนนะเรามาฮิวตรงนี้ก่อนครับเพื่อฮิวตัวเองด้วยนะครับผม โอเคล่าถอยไปนะฮะ อุ้ยแทบตายนะอุ้ยตายเลยครับอุ้ยแรงจัดนะฮะ
Rise, my friends! Maximum pulse!
โอ้โอ้ยสวยมาริโต้
Thank you. On the move again. This shield will serve me well. Second chances over.
Extermination ตุ้ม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 ผมไม่น่ายิงเลยนะ
Ready to put on a show.
ยิงงั้นยิงฮิวเพื่อนแล้วกันนะครับฝั่งตรงข้ามมัน ฝั่งตรงข้ามมัน โอเค โอเคครับ rocket rocket นะครับ rocket rocket rocket
Pep in my step.
Extermination เสียงโคตรดังนะจะตายแล้วครับสวย
Core is Arakko's best hope.
โหมันทำ damage ได้เรื่องกันนะทุกคนแต่ว่า
Keep up the momentum.
ไม่รู้สิผมเล่นมันรู้สึกแปลกๆนะครับผมทำอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าตัวมันก็ได้สนุกดีครับ ตายครับตายแล้วมัน อู้ถอยก่อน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  โอ้เกือบตายนะฮะ
Feel better already.
อู้ถอยเข้าไปไม่ได้เลยเข้าไปโดนเลยนะ
Battlefield ready again.
To selection ยิงยากเหมือนกันนะทุกคน Fuck.
I feel like myself again.
This is real firepower! There are more of them than expected.
โอ้ยยิงสู้เฮล่าไม่ได้ เออตัวมันยิงยากเหมือนกันอะ
Three. Wow, four in a row.
ผมว่าตัวมันก็เล่นสนุกนะแต่ว่าอาจจะต้องแบบฝึกเรื่องการยิงนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าการยิงมันยิงยากนะฮะ
Get that vehicle moving again.
Never say no to a shield.
Do what it takes to move this craft forward. Quantum magic.
I have finished the job for you.
Ah, much better. Time to crash Ultron's system.
ครับ ปิ้ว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 โอ้ยแหลมเกินโอ้โหผมก็ลืมไปว่า damage มันไม่ได้แบบว่าตัวผมไม่ได้เป็นอมตะอะไรอย่างงี้นะครับผม โอ้โหเขาหันมายิงผมกันหมดเลยนะครับเมื่อกี้ rocket อยู่ทางขวานะจุดเพื่อนไม่เห็นด้วยเมื่อกี้
Maximum pulse!
โอ้โอ้โดนล่อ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 เอ็มมาใจเย็นเพื่อน โอ้บินได้แค่นี้ความเร็วกู ใจเย็นเพื่อนเราทำได้แค่นี้เพื่อน
Get that vehicle moving again.
โอ้ตัวมันแบบ ผมเพราะว่าอาจจะมีคนชอบก็ได้นะแต่ผมไม่ชอบว่ะนะ
Much better. We gotta get this core in place. Our foes have arrived.
มันต้องแบบโดนดอกสุดท้ายอ่ะเนี่ยตึงดอกสุดท้ายเนี่ยครับจะแรงฮะ
I am ready to put on a show.
I'm doing this my way. Battlefield ready again.
ฮิวแบบเบามากๆนะครับผม
My cosmic might returns. Ah, there you are. No escaping us now.
โอ้โหแบบ ฮิวโคตรเบาเลย <laughs> ผมรู้สึกผมฮิวเบามากเลยนะครับผม แล้วทีมเรามันไม่มีulti อมตะด้วยนะครับ เป็นอดัมวอลล็อกนะอีกคนนึงนะครับผม จริงๆเกมนี้ผมควรจะเปลี่ยน support นะผมไม่ควรเล่น Ultron นะครับ ถ้าเพื่อนเราเล่นอดัมอย่างนี้นะฮะ ชิบหายแล้วครับ ผมขึ้นบนไม่ได้นะเมื่อกี้เมล่ามันอยู่นะครับผม โอ้เจ็บอยู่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 
Already.
เออมาดิมาดิ มันมีไอรอนแมนนะครับฝั่งข้ามนะแล้วผมมีไอรอนแมนนะครับ โอ้ตายเลยครับ support เราอีกคนนึงมันไม่ได้เล่นตัวฮิวนะครับผมมีผมคนเดียวที่แบบเป็นตัวฮิวที่แบบว่าคืออดัมมันก็เก่งนะครับผม
Maximum
Mind the exploding plasma!
โอเค
I made a good.
โอเค พัดมาสวยครับ
Second chance is over.
Hell unleashed!
This course should scrap Ultron's plans.
โอเค สวยฮะ
I am at your service.
Healing.
เอ้ย เกือบตาย นะครับผม
Why would I need healing?
โอเคฮะ จังหวะนี้เดียวเราเข้ามาได้เลยนะฮะ
Adding to your I am
โอเค
curious. Keep an eye here.
เอ้าโผล่มาตายอย่างนี้เรียบร้อยเลยชนะเลย <laughs> อะไรวะ ชนะเฉยเลยอะไรวะ
Big win!
ได้ป่ะได้ป่ะ เออ แล้วเกมแรกก็ MVP เลยไง อ๋อ เอาจัดได้ครับผม คือตัวมันก็สนุกดีนะทุกคน แต่ว่ามันสนุกแปลกๆนะความคิดผมนะครับผมว่า ไม่รู้สินะ <laughs> มันสนุกแปลกๆนะครับ แต่ว่าได้ MVP ก็ถือว่าผมทำอะไรบางอย่างแหละนะครับ ในเกมนี้นะครับผมดู stat กันนะ ก็ damage 5,900 นะครับผม heal ไป 11,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับฝั่งตรงข้ามที่ heal แค่ 12,000 แต่ว่าเขามี3 heal เนอะนะครับ Adam Warlock เนี่ย heal เยอะกว่านะครับ แต่ว่า damage ผมทำไปเยอะกว่านะฮะ ก็ 5,900 ถือว่าเยอะไหมเกมนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถือว่าเยอะไหมนะในเกมนี้นะครับ อาจจะไม่เยอะนะดูจาก DPS ฝั่งเราบวกกับฝั่งเขานะครับ ก็กลางๆนะครับ ไม่ได้แบบเยอะมากอะไรนะฮะ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งใน damage ที่ผมว่ากดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีนะสำหรับทางฝั่งของ Ultron นะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆคิดยังไงกับตัวละคร Ultron นะครับคิดว่าเก่งคิดว่าอ่อนยังไงนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากร้านไปด้วยนะครับร้านขั้นเทพนะครับบริการเติมเงินเร็วเติมเงินใจต้องร้านขั้นเทพนะครับสำหรับวันนี้นะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย